ทุกคน
ต่อเราด้วยมินดี้
โอเค
ไป
ไป
อุ้ยไปกันไปกัน floor clear
โหสะอาดมากเลยนะเนี่ยป่า
เฮ้ยเราเข้าปราสาทของ The Skibidish แล้ว
ใช่
ไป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 กัน let's go ทีม
Let's go.
ขึ้นบันไดกัน ไปย่าเราหล่นไปชั้นสองนี่ระวังนะ ระวังนะ ทำไม่ใช้ skill เธอ แบนแบนใช้น้ำยาเธอเถอะดิอ๋อไม่ต้องหรอกถ้าเกิดเธอล้มเดี๋ยวเราฮิวตัวเอง เราเลือดเยอะ แฟนแฟนเราแข็งแรงเท่ากับคนเวลเก้าเนี่ย
เหมือนกัน
เฮ้ยเราขึ้นมาถึงขั้นบนแล้วนี่ เดี๋ยวมันจะพาไปที่เนินของ เอ่อ Skibidish ไม่มินดี้เธอแข็งแรงเท่ากับหนู No offense bro. ไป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 มีหีบมีหีบ เปิดหีบกันได้ item อะไรได้ item ดีขึ้น
อะไรอะไร
โอ้
โอ้
เอ้ยมินดี้มาตรงนี้ แคมป์ไฟมาพักกันก่อน
ฉันหลุถ้าเกิดเราหล่นนี่คือแบบ
ไม่รู้อะลอยเกาชานะ
เดี๋ยว
ต้องเพิ่ม health regen เนี่ย
ได้ได้ละ
เราเป็นแท้ง อุดดูชุดก่อนเราสิ
ฉันก็อึดเหมือนกันนะเนี่ย
อืออืมเอ้ยดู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 อืมอืมอืม
เออไป
ไปแล้วไปแล้ว
เธอจะอันนี้
เฮ้ยพังเข้าไปพังเข้าไป ได้ item กากเราไม่ back down หรอก never back down never what
Never give up.
Yes.
เสียงนี้
จัดการให้หมด สแปมเลยมันได้มาพักกันก่อนพักกันก่อน เราเป็นอัศวินที่เก่งกาจที่สุดแล้ว ในหมู่เด้งลีเจียนมินดี้มินดี้ อย่าลืมนะ The Skibidish อาจจะง่าย แต่ว่า The One จะยากมากเป็น Final Boss ง่ายๆ ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วเราได้กุญแจที่สองนะทุกคน ซึ่งเราได้รวบรวมกุญแจสองอันมาแล้ว มาดูกัน ซึ่งมันดีมา Charge โอ้
เออด่านนั้นฉันอาจจะลืมเออหีบก็ได้นะ เราไม่ได้ไปดูตรงนั้น แต่เพื่อนไปดูไม่รู้มีหรือเปล่า
จะมีก็ได้
อุ้ยเจอดอกไม้สีฟ้า
แลมินดี้มาเปิด
ดีมาก
ไปไปไปที่แคมป์มินดี้มาที่แคมป์ ไป dagger สิ พยายาม refill mana กับเลือดไปเยอะๆ เพื่อนเขาอาจจะโดนไปแล้วก็ได้เพราะเขาไปก่อนไปรีบไปกันเถอะ โอ้โอเกิดการต่อสู้อยู่ตอนนี้
ไป
หมวกพ่อมดคือ accessory อันแรกสุดที่เรามี มันจะไม่มีวันขายหรอก ไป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  เป็นต่อไปกันต่อ Sure อ่ะ Elite Orc มา ambush เราช่วยหน่อย
เราจะรอเพื่อน
รอเพื่อนไปได้ มาช่วยกันหน่อยสิ
ช่วยน่ะ
เราสู้แบบหนัก
แต่ละคนก็หน้าตาเหมือนกับลิงกันยังเลยดูไม่ออกเลยยกเว้นเธอ
ก็ผมเบคอนเรามันเทพไง ลงลงลงเขา รู้สึกโจมตีช้ามากแฟน เราคิดว่าเราจะหยุดเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม dexterity เราจะได้โจมตีเร็วโจมตีเร็วสำคัญกว่าที่คิดนะฮะแฟน ไปแล้ว เราใกล้ไปถึงแล้ว
เพื่อน
ห้องที่เก้าของ dungeon นี้ เราคิดว่า โอ พี skill สุดคือ skill heal กับ skill พ่อมดแล้ว เฮ้ย
ที่นี่อีกแหละ
มีปราสาทอีกอันหนึ่ง จัดการพวกนี้กันเถอะอ้าว ไปรีบขึ้นไปชั้นต่อไปให้เพื่อนเขาจัดการตัวนั้นกันอ้า มันกระโดดลงมา
ก็มันเห็นผ่านกำแพง
นะที่กระโดดลงมาหาพวกเรา เออไปไป นี่ขึ้นมาเร็ว เอาเถอะ
อาเต้
ตอนนั้นในร้านเรามันมีของ mythic ที่น่าจะแรงมาก แต่หน้าดูเปิดทีก่อน นี่เราได้แหละ มาตรงนี้มา refill น้ำยากัน น้ำยาแห่งไฟ
เมื่อกี้เราเกือบหล่น
จำได้ป่ะที่เราจัดการ The Skibidi อ่ะ หรือจะเรียกว่า Ultra Baby เพราะเราได้น้ำยาแห่งไฟมา ง่ายๆก็คือเมื่อเราอยู่ที่แคมป์ไฟ เราสามารถใช้น้ำยาแห่งไฟเพื่อ refill ได้ refill ขวดจะมีน้ำน้ำยาแห่งไฟสองแบบ แบบ mana กับแบบ เอช พี ง่ายๆก็คืออัปเกรดน้ำยานี่แหละ Yes yeah let's go.
โอ๊ยจะตกใจฉันโจมตีเพื่อน
เปิดทีเปิดที Yes ไปกันมินดี้กัน รถผิดทางมาแล้ว Help me Help me พวกนี้เขาน่าจะเก่งนะ เนี่ยใช่แล้วฉันเคยเป็นพ่อมดในหมู่เด้งลีเจียน แต่ฉันวางแผนที่จะผจญภัยออกนอกหมู่บ้านอ่ะ อ๋อ ก็คือพ่อมดเขาเคยเป็น เขาเคยอยู่ในหมู่เด้งลีเจียนด้วยอะมินดี้เท่ปะ
เออใช่ใช่ใช่
ว่าแต่ไหนพูดเยอะกว่านี้ได้ปะโอ้ยโคตรฉันไม่มีเวลา
โอ้ยมี
ในห้องที่เคยผ่านมาก็เป็นแบบนี้ปะ หรือเปล่าได้หมวก โจมตี โอ้ย ไปไปไป Yes แฟนต่อเถอะ อ่าเออ
เธอไม่หิวเหรอ
ช่วยเราด้วย Help me
ไปไป
ช่วยด้วย
โอ้
ช่วยเพื่อนเร็วๆไป
เราไม่เห็นโดน เพื่อนนี่แหละที่ตะโกน
โอ้นี่ อย่าโดนธนูนะมันทำ damage เยอะ
เสียงเขากิ๊กก้าจัง
เนี่ยฉันเคยอยู่ใน Eclipse Legion ด้วยนะ ถึงว่าในชื่อว่า Eclipse นะเป็น Veteran นี่นะ ใช่แล้ว Veteran เฮ้ยหีบ epic
โอ้
เพิ่งบอกว่าไม่เคยเจอหีบแล้ว นี่หีบ epic อือหือ พูดถึง dungeon นี้น่าจะยาวนานนะ ปราสาทหมายถึงฐานของ The Skibidi น่าจะอยู่ไกล
ว้าว
อืมได้ของ epic แล้วได้ของแรง ว้าพักก่อน มินดี้อย่าไปมันอันตรายเราเพื่อนๆกลัว
อะไร ฉันลุกขึ้นไปหรอค่ะ เธอแบบไม่รู้อ่ะ
แฟนทางไปชอร์
ร้านเราตรงนี้ โนรามา
ไม่ค่อยได้เจอลิฟต์ dungeon อุ้ยน่าจะเป็น dungeon ที่ยี่สิบหรือสามสิบนั่นแหละ ถ้าเกิดแพ้นะจะเจ็บใจมาก ไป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  กันต่อเถอะ โอ้ เออ help me ฮ่าฮ่า
ว้า
ฉันได้ยินว่าพวกเจ้า ฉัน
ไอสกิบิดิช
ฉัน ฉันได้ยินว่าเจ้าได้ฆ่าพี่น้องของข้าใช่หรือเปล่า เจ้าจะต้องเสียใจ
ไม่ใช่
อย่าลืมนะ ข้าคือพี่คนโตสุด แล้วพี่ที่เก่งที่สุด ฮ่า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 ฉันนั้นได้กิน เออหมายถึงฉันนั้นได้กินพืชผักเยอะ สมองฉันก็เลยโตแล้วฉันจะไม่โง่เหมือนเจ้า ไอ้พวกมนุษย์ธรรมดา นายก็แค่ไอ้ ogre โง่นั่นแหละ ฮะ ทำมาเป็นด่า ดูข้าสิ ข้าอึดปะล่ะ บินบิน ช่วยเถอะ
ทำไม
เออเราหนัก Charge Bro Mindy ท่านขอร้องเธออยู่จะไกลเถอะ Uh oh Help me help me
ไม่ตายแน่เลยไม่ ขอร้อง
ช่วยเพื่อนเร็วช่วยเพื่อน
เพื่อนเพื่อนช่วยโครงการเดี๋ยวฉันตุยง่าย ไม่เอาฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตาย
ต้องบล็อกก่อน
โอ้
เฮ้ย เพื่อนอีกคนหนึ่ง ไม่ เพราะพ่ายแพ้ไม่ได้ อย่างที่ข้าบอกพวกเจ้าแค่เศษสวะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ นี่ ของพวกเรา
ของที่เราได้
นี่นาย นายก็แค่ จงกราบตีนข้า ฮ่าฮ่าฮ่า
หอมเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรมันกะ มันเทพ ทุกอย่างที่เราทำ ดู ดูดูดู
บ้า
ดู
ตื้อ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 อ้าย ตื้อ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 บาย เดิน เดิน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 
โอ้
โอ้ไม่ ทำไงดี
บ๊ายบายนะทุกคน
มันไม่มินดี้พอยอมแพ้แค่นี้ยังไม่ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมนะ Never back down never what
Never give up.
ใช่แล้ว จะใช้ stat point เธอไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านค้าก่อน
Never back down anymore. Never give up. Never give up นะ
มัน นี้ถึงแม้เราจะได้พ่ายแพ้ไป แต่อย่าลืม วิญญาณแห่งนักสู้ยังอยู่ในพวกเราอยู่ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
อืม
ใช่หรือเปล่า
อืม
เราซื้อกางเกงเวลหกก่อน อาจจะเป็น scam แต่ก็นี่คือเงินที่เราเหลือมา เฮ้ย Elite Goblin Pants สวย ดีไปอันเดียว
โอ้โห
นี่แข็งแรงขึ้น นี่มาเร็ว
โอ้
นี่มาเร็ว ตามลงมาเร็ว นี่
อะไร
พี วี พี กันปะ
เอาดิ
จะได้มาฝึกกัน เดี๋ยวพึ่งนะสามสองหนึ่ง ชาร์จ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยมีคนเข้ามา สู้ต่อสู้ต่อ รถ
คน เอาเป็นว่าเราจะไปฝึกต่ออีก กี่เดือนนะคง
ห้าเดือน
ใช่
บัง ทำไมเราโจมตีคนนี้ไม่ได้อะ
เอาก็อยู่นอกโซนเนี่ย
เฮ้ย ลองอารีนาไหม
เอาดิ ไฟไฟกดไฟอารีนา
เริ่มกัน มามา มาดูกันใครเป็นนักสู้ที่เก่งกว่ากัน มา มาฝึกกันเถอะ
เวทบลู
เดินอะไรอ่ะเดินเดินอะไรอ่ะ
I don't
เดิน
know What the
เฮ้ยเฮ้ยใครคืออัศวินที่เก่งกาจกว่ากันเฮ้ย้
โอ้ โอ เฮ้ย
เน่
ได้เวลาแล้วสินะ
อืม
ที่เราจะเปิด dungeon
เดี๋ยว
หนีดีกว่า
มาเลย จะหนีไปไหนเหรอมันดิกติกาเขาบอกว่าห้ามหนีกันนะ มาสิหยุดหลบกันได้แล้ว มีชีวิตอยู่แค่สองชีวิตพอน้ำยาโอ้ไม่มีน้ำยาด้วย มาสิ หนีไม่ได้หรอก แล้วผู้ชนะอ๋อต้องสามรอบเหรอ มาดิ เธอไม่เรียนรู้บ้างเลยเหรอว่าเธอต้องบล็อกมันดิ
โอ้โหอะไรบล็อกแล้ว
มาสิ spam blocker รู stamina เราโอ้ เข้ามาสู้ในกรงของเราสิ
เรากดอะไรไม่ได้อะ
กด ดับเบิลยู
ทำไมเรากด skill ไม่ได้อะ
กด stamina
ไม่เก็บ stamina ฉันเยอะแล้วนะ
เรากดได้อยู่
นี่ฉันกดอยู่เนี่ย
มาสิ มาสิ
ไม่
ง่ายเกิน ไปฝึกมาใหม่ไป
ก็เลือดเธอมันเยอะอ่ะ
อ้าวก็เราเก่งกว่าเธออย่างนั้นเหรอ ก็เราฝึกเยอะกว่าเธอถึงได้แข็งแรง endurance เยอะกว่าเธอไง เราจะเป็นอัศวินหมูเด้งที่ดีที่สุด
เนี่ยวิ
หมดเรื่องแล้วก็เน็ตคุงนั่นก็ชนะ อ่อนเกินไปฝึกมาใหม่อีกห้าร้อยเดือนไป
ได้ อ่อน
ไปละไปหา Dungeon Master แล้ว ไปฝึกมาอีกร้อยเดือนไป